มาเลยค่ะ อยากให้แบบว่าตอบคำถามเยอะๆมากเลยอ่ะ ว่า คำถามเขามาเยอะมากจริงๆนะคะ มาแล้ว ทูพี่ต้น เลิกน่ารักอ่ะ ต้องจ่ายเท่าไหร่คะ น่ารักเกินไปแล้วอ่ะ
ตอบยัง ต้องตอบ
บอกมา เลิกน่ารักต้องจ่ายเท่าไหร่
อ๋อ
วันเนี้ยคุณจะน่ารักเกินไปแล้ว ต้องจ่ายเท่าไหร่คะ
ครับผมก็
จ่ายเท่าไหร่ไม่ว่าเอางี้ดีกว่าต้องจ่ายเป็นอะไร
เอาจริงจะให้จะให้เลิกน่ารักจริงเหรอ
อ่า
อยากให้เลิกน่ารักจริงเหรอ จะให้ทำเสียงดุใช่ไหม
อ่า เอาสิดูนะ
สรุปก็น่ารักเหมือนเดิม
เอออ่ะแต่เราต้องจ่ายเป็นอะไรคะ
เอ่อ แต่เท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่รู้ ยังไม่อยากเลิกน่ารักอ่ะได้ไหมอ่ะ
เออได้ไหมคะยังไม่อยากเลิกน่ารักได้ไหมคะ โอเค อ่ะ